นักแสดงสาวมากความสามารถอายกมลเนตรเล่าประสบการณ์เจอก้อนเนื้อโดยบังเอิญ ซึ่งโชคดีที่ไม่ใช่เนื้อร้ายผ่าเอาออกเรียบร้อยแล้ว โดยสาวอายเล่าให้ฟังว่าตรวจเจอเป็นก้อนก็เลยผ่าออก ไม่กังวลเพราะเคยคุยกับพี่ปาล์มแฟนคลับที่ป่วยเป็นมะเร็ง ซึ่งนั่นเป็นเคสใหญ่ก็เลยได้กำลังใจมา หลังจากผ่าก็คอยติดตามทุกๆ 6 เดือน คุณหมอก็บอกให้ตามอยู่เรื่อยๆ ไม่รู้จะมีโอกาสกลับมาอีกไหม ส่วนของอายไม่ลาม ตอนนี้ก็ดูแลอาหารการกินแล้วก็ออกกำลังกายค่ะ
อายอ่ะเจอเป็นเคสก้อนเนื้อซึ่งก็ไปตรวจต่อว่าโอเคโชคดีที่มันไม่ใช่ก้อนเนื้อที่เป็นเนื้อร้ายค่ะก็คือแบบโอเคมันยังเป็นปกติแต่ว่าบังเอิญว่ามันโตขึ้นในหลังจาก1ปีที่เจอเขาแล้วก็มันมีเส้นเลือดมาเลี้ยงก็เอาเป็นว่าเราเอาเขาออกดีกว่าณวันที่เจอไม่กังวลเลยเพราะว่าเราได้คุยกับพี่แฟนคลับอะค่ะพี่ปาล์มณตอนนั้นพี่ปาล์มป่วยเป็นโรคมะเร็งแล้วเราค่อนข้างเคสแบบใหญ่มากเลยลักษณะเหมือนคนแบบตั้งครรภ์อะแต่อยู่ตรงหน้าอกข้างซ้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราอะได้สัมผัสก้อนเนื้อนั้นอะ แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่รุนแรงมากเลยกับคนคนนึงแต่เวลาอายไปพูดคุยกับพี่ปาล์มอะ คืออายเห็นกำลังใจมากๆกับสิ่งที่พี่ปาล์มมีอ่ะวันนั้นเราเลยรู้สึกเลยว่าโอ้โหคนครบ32อย่างเราแล้วยังไม่ป่วยบางทีเราท้อเรารู้สึกเหนื่อยกับงานหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้แล้วเราต้องแบบมีกำลังใจอายทำการผ่าตัดเมื่อวันที่2มีนาปีนี้ก็คือประมาณ6เดือนแล้วเหมือนกันต้องดูแลใส่ใจเรื่องอาหารการกินเรื่องความเครียดหนูออกกำลังกายค่ะแล้วก็ถามว่ากินคลีนไหมเราเลือกมากกว่าว่าอาจจะงดของทอดหรืออะไรที่จำเป็นต้องใช้น้ำมันจริงๆเราจะใช้น้ำมันอะไรคุณแม่ก็จะเลือกใช้น้ำมันรำข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนใส่ใจกับวัตถุดิบมากขึ้น
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ